สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเจอกับนัทและ
มีนจ้า
อีกแล้ว <laughs> วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันเนาะ
ใช่ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินหรือเปล่า วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยว ซึ่งเราเนี่ยพกกล้องมากันคนละตัวเลย
ใช่ ไม่
ของนัทก็จะเป็นอะไรเอ่ย
Olympus โอ เอ็ม ดี Mark ทรี นะคะ
ส่วนของมินก็จะเป็น dslr ตัวใหญ่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วังหลังแล้วค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินเที่ยวที่วังหลังกัน เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน เห็นว่ามีแบบอยากกินขนมปัง อยากกินทาโกะ
อ่ะใช่
อืม
แล้ววันนี้เราก็พกกันมาคนละตัวเลยเนาะกล้องของนั้นก็จะเป็น Olympus โอ
อืม ใช่
เอ็ม ดี อี เอ็ม เท็น Mark ทรี อุ้ยชื่อยาว ลองดูว่าตัวไหนจะเหมาะกับการมาเที่ยววังหลัง
ใช่ ระหว่าง mirrorless Olympus ตัวเล็กๆตัวนี้นะคะ
ใช่
กับ dslr ตัวใหญ่
Olympus อี เอ็ม เท็น Mark ทรี นี่นะคะ เด่นในเรื่องของการโฟกัส แล้วก็การสั่นที่ดีมากเลย เพราะว่าเขาให้มาถึง ห้า แกน เราจะมาลองวิ่งกันดูไหมแบบถ่ายวิดีโอวิ่งไปป่ะ เราจะถ่ายกันแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะ test การเดินขึ้นบันได แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย มาดูกันเลย แป๊บ เมื่อกี้ลองทดสอบการซูมนะคะ ตอนซูมนี้ก็คือ smooth มาก ภาพสวยมาก คือมันมันไม่มีตะกุกตะกักอะไรเลยอะโอเคมากเลย เพราะว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าไฟฟ้าใช่ไหม นั่นแหละ ดี เลิศ แล้วตัวนี้เขาก็มีโหมดการถ่ายรูปเยอะมากเลย เพราะว่ามีมีทั้งโหมด Scene เอ่อ Advanced Photo แล้วก็ Art ตัวตัว Scene เนี่ยมันก็จะมีแบบหลายโหมดให้เราเลือก แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือ Skin Tone ดีมาก แล้วก็โหมดนี้ Advanced Photo ก็จะมี Live Composite ด้วย ซึ่งก็แบบเออ น่าสนใจ แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการถ่ายรูปแบบถ่ายซ้อนอะ่ะ มันก็ดูแบบเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ แล้วส่วน Art เนี่ยคะมันก็จะมีแบบโทนให้เราสามารถเลือกได้เลย เขาก็จะมีโทนสำเร็จรูปให้เราถือว่าดีมากเลยนะ เราแบบไม่ต้องเหนื่อยอะตัวเดียวจบ
ไหนขอดูหน่อย
นี่เตอร์ยังหน้าเนียนเลย
อ๋อ
อุ้ย
โถแต่ตัวนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ
นี่
เนี่ย มันก็คมชัดเห็นไหม
หนักไหม
เฉยๆ
<laughs>
เพื่อความแบบว่าได้รูปที่ดีเราก็ทนได้อืม
อ่ะ
เนี่ยแล้วแบบว่าการโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลือกได้ แบบอยากจะโฟกัสด้านนี้ด้านนี้ด้านบนด้านล่างหรือว่าตรงไหนของกล้องมันก็ทำได้เหมือนกัน
ตรงนี้ก็เลือกโฟกัสได้แค่จิ้มเนี่ย
โหอันนี้มันสนุกกว่า
ง่ายๆ <laughs>
คือแบบว่าเข้าใจ feel ของสัมผัสของการใช้กล้องไหม มันแบบเอ้ยมันต้องแบบมีอารมณ์ได้ปรับได้อะไรอย่างงี้นิดนึง
โอ้ ย ก็ต้องแบบจิ้มจิ้ม
เออ เนี่ยก็แบบต้องปรับแสงอะไรเงี้ยนิดหน่อย แต่มันก็เป็นความสนุกเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของ dslr อืม
แต่นี่คือมีแบบว่าทัชสกรีนแล้วก็ถ่ายชัตเตอร์ได้เลยนะเนี่ย
ไหนลองกดชัตเตอร์ ลองกดชัตเตอร์สิ
อ่ะ นี่
โถ อันนี้กดมันกว่าอีก เดี๋ยวเดี๋ยว
ขิงอ่ะ
เนี่ย เห็นว่าเสียงมันดังกว่า
<laughs>
มีเสียงแบบฟึบอย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็มีเสียงแถมน้องหล่อด้วยเนี่ย
แต่ว่าอันนี้มันดูโปรกว่ากันดูเทียบ
แต่น้องหล่อนะ
โอ้อันเนี้ยสะพายแล้วแบบ เฮ้ย
หนัก <laughs>
ค่าตัวเท่าไหร่อ่ะ ค่าช่างภาพเท่าไหร่อ่ะ อะไรอย่างงี้ มันก็แบบเรียกราคาได้แล้วเขาก็สำหรับช่างภาพที่เอาแบบไปใช้งานรับงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ดูแบบมืออาชีพดูคุ้มกับเออค่าค่าใช้จ่ายที่เขาต้องเสียให้เราอะไรอย่างงี้
แต่นี่มาเที่ยวไง <laughs> มาเที่ยวไง
อ๋อ
แล้วก็ต้องแบบตัวเล็กๆแบบนี้ดีถึงจะเหมาะ
เอ้ยแต่ตัวนี้มันมันก็ดูดีเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> จากที่ได้ลองใช้ Olympus โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม เท็น Mark ทรี สิ่งที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือหน้าตาที่ดูหล่อเหลา มีสไตล์ และรูปร่างที่เบากระทัดรัด เหมาะกับการพกพาไปเที่ยว อีกทั้งมีโหมดและฟังก์ชันมากมายให้เลือกใช้ ง่ายและเหมาะกับมือใหม่ แถมคุณภาพไฟล์ก็ดีตามแบบฉบับของ Olympus เลย ใครที่สนใจหรือเล็งไว้ก็สามารถมาดูได้ในเว็บไซต์ digital to home dot com หรือถ้าอยากลองเล่นก็สามารถมาที่หน้าร้านได้ทุกสาขา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Digital to Home แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย